กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาพบกับผมคุณเจ้าอีกครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเรียนหลวมมากทุย
เย
เรามาอ้ยู่กับมา
เย้ KO
Oh my god Oh my god Oh my god
พอแล้วผมไม่ตี
เรามาอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดของผมกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับคุณเนมนั่นเองนะครับ คุณเนมคุณบ้าอะไรเนี่ย เราก็จะมาลงเหมืองกันนะครับ คราวนี้
บ้านก็เสร็จแล้วไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่อ่ะ
แต่พอลงเหมืองเสร็จขึ้นมาเช้าพอดีแล้วก็นี่ผมมีซีดแล้วด้วย หรือบางทีเราก็จะไปตบอะไรเล่นหาซีดนะครับ
งั้นเดี๋ยวเวลานี้เราจะ
เราจะลงเหมืองเลย
ยังคุณ
เฮ้ย ได้ซีดมาแล้ว
ต้องมีท็อตก่อนคุณต้องมีท็อต
เดี๋ยวคุณเตรียมอาหารมาให้ผมด้วยดิ
งั้
เดี๋ยวคุณลงตามมานะ
นเดี๋ยวขออัน
เดี๋ยวคุณขุดเอามาเอง ขุดตามลงมาเองนะ
ฮะวีแอคผมมีอีกเยอะแต่ดาบอะน้อย ดาบอะจะพังไงเนี่ย
ผมขุดหาเหล็กไว้ก่อน
คุณเดี๋ยวผมขุดด้วยดิ
เนี่ยมัน
คุณรอผมด้วยคุณหยุดขุดก่อน
จะมีหลายชั้นเฮ้ยเจอเหล็กเลยเจอเหล็กเฉย
หรอ คุณเหลือผมให้ด้วยดิ เฮ้ยคุณรอผมด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวผมทำให้ เดี๋ยวผมทำเหล็กให้ โอ้โหคุณ
ขอบ้าง โอ้ผมขอบ้างดิ
ได้เหล็กมา 2เอง เฮ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทำชั้นนี้ไปก่อนนะ
ผมได้ 3
เรายังจะไม่ไปหาไดมอนด์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะขุดหาชั้นนี้ไปก่อน
คุณลงไปอีกดิ อาจจะเจอถ้ำนะ
ผมจะขุดเป็นเหมือง เหมืองเอาไง
ขุดเป็นเหมืองก็ได้ เนี่ย
หาเหล็ก
คุณก็ไอ้นี่ เดี๋ยวก่อน
ยังไง
พูดอย่างนั้นไปเลยเหรอ
ก็ขุดแล้วแต่คุณเถอะ ที่เหลือผมก็จะขุดหาเหล็กอะเป็นใหญ่ๆเลย ให้ใหญ่ที่สุดอะ
แล้วผมจะขุดแบบตามไอ้นี่ของคนอื่นเขาอะ นะขุดไปอย่างเงี้ย ขุดไปตรงๆดิ่งตรงไปก่อน
ผมขุดมั่วๆเพราะว่าถ้าเกิด
ผมขุดดิ่งตรงไปก่อน
ทำสวยแบบทำเหมืองแบบสวยๆอะมีโอกาสเจอแร่น้อยมาก
นะฮะ
แต่ถ้าเกิดทำแบบไม่สวยอะโอกาสเจอแร่เนี่ย เยอะกว่าอันที่ทำสวยๆอะ แต่ไม่แน่อาจจะน้อยกว่านะ แต่ผมก็ไม่เน้นสวยอยู่ดี ผมขอเน้นแบบเอาชีวิตรอดอะผมจะไม่โกงนะ ไม่งั้นมันไม่สนุก
อือฮึ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะถามว่า เฮ้ย จะโกงทำไมอ่ะ
ไม่หนุกเลยอ่ะ
มันไม่เห็นไม่สนุกเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ย มันไม่เห็นสนุกเลย
ตอนนี้ก็พวกผมไม่ค่อยมีท็อตเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยเอาอาหารมาแลกก่อนแอปเปิ้ล
โอ้ ผมบอกให้เตรียมอาหารมาให้ผมด้วย
โอ้ผมมีน้อยอาหารนะ
อืม
เรากินเนื้อซอมบี้ผมกินเนื้อซอมบี้ผมไม่เคยติดพิษโอเคเป็นไง
จริงดิคุณเป็นอะไรกันแน่เนี่ยฮะกินเนื้อซอมบี้แล้วไม่ติดพิษ
ยอดมนุษย์
ลูกผู้ชายพันธุ์ดี
ฮีโร่ฮีโร
อ่ย่าแปลเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ มันไม่ดี
รู้เลย รู้เลยมันแปลว่าอะไร
มันไม่ดี
คุณผมเจอดิน
ฮะ
เจอดิน
แต่ถ้าเกิดครั้งไหนที่ผมเสียงเบาหรือเงียบไปนะครับก็คือบางครั้งผมจะรีเสียง
พี่แกผมมี
โหคุณ
ไม่ใช่มันแหลกอะในตัวผมมันแหลก
ก็คือบางครั้งผมจะมีแบบรีเสียงมั่ง
ฮะ
อะไรมั่งอะไรอย่างนี้นะ
หรือไม่ก็ไม่พูดอะ เพราะคุณจองเขาเป็นคนใบ้
คุณมีเหล็กวะ
มีแค่4อันเองคุณเจอไดมอนด์เหรอ
เดี๋ยว จริงดิ พอผมไม่ได้เจอ
เดสโตน
ไม่ได้เจอ
เอ้าตกลงเจออะไรกันแน่
บอกว่าไม่ได้เจออะไรทั้งสิ้น
เอ้า ไอเด็กแปลกนี่ ตรงนี้มันเป็นดินหมดเลยอะคุณยัง
เออ
ไอ้ดาวขุดต้องนานเลยเนี่ย
เออ
ผมเพิ่งเจออยาก
เดี๋ยวบางครั้งผมก็จะรีเสียงหรือบางทีผมก็จะไม่ค่อยพูดนะครับ เรียกว่าขี้เกียจนั่นเอง <laughs> พูดตรงๆเลยขี้เกียจนั่นเองใครเขากล้าพูดเนี่ย
ผมขุดดิ่งตรงลงมายังไม่เจอเลย
ถ้าเกิดคุณ ผมมีเหล็ก2ทำ pickaxe ได้คนละอันคุณ เดี๋ยวผมขึ้นมาบนบ้านเดี๋ยวเนี่ย ผมจะเอา หินที่ได้มาไปทำอย่างอื่นก่อน มันเอาทำได้หลายอย่าง จริง มันทำได้หลายอย่างนะ <coughs> หรือบางทีเสียงอย่างอื่นก็จะดังไปหน่อยครับ
ใช่
เออ เออ เออเออเออ
อะไรอะคุณ
เปล่าแมลงตอม บีบเลย จากแมลงมาบีบนะคะเมื่อกี้เสียงก็เลยไม่มี
พี่อะผมจะพังอยู่นะเนี่ย
จริงดิ
โอ้ยเจอดินอีกแกโอ้โหเริ่มเกลียดดิน
เพราะ
ก็ขี้เกียจขุดดิน
ผมถามว่าเพราะปลูกเหรอ อันนี้ไม่ได้ถาม
โอเค
กวนๆนะ แค่ถามว่าเพาะปลูกเหรอ <laughs> เถื่อนเป็นไง
เฮ้ยผมเจออะไรอะเสียงแมงมุมได้ยิน
เมื่อกี้
แถวๆตรงผมอะคุณได้ยินไหม
ผมได้ยินจากเครื่องโทรศัพท์คุณ
แสดงว่าตรงผมมันน่าจะมีอะไรอะถ้ำ แต่ผมจะลอง
เฮ้ยไม่แน่ก็ไม่ใช่ถ้ำนะ มันจะเป็น
น่าได้ยินอีกแล้ว เอาละจังหวะนี้
ใช่ถ้ำหรือเปล่าคุณ
ดิ่งลงไปแล้วดิ่งลง
โอ้ยซอมบี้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 ไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง
เนี่ย
ผมตกแต่งบ้านให้ โอ้ย creeper ระเบิดอัดหน้า โอ้ my god creeper มาระเบิดอัดหน้าผมปิด mod แฮป อันนี้ปิดจริงๆเลยนะครับรำคาญ คือรำคาญจริงๆ
อีกแอคเอ้ยเจอเหล็กอีกแล้ว
บอกตรง จริงดิ
โห ขุดดิ่งลงมาเจอเหล็ก
พูดจริงดิคุณ
ฮะ ก็คือผมนึกว่าด้านล่างมันจะมีถ้ำไงก็เลยลองดิ่งลงมาเจอเหล็ก
อย่างนี้เผื่อจะคราฟดาบได้ด้วยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้เหล็กรวมกันเป็น กองเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กองใหญ่นะเนี่ยเหล็กอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บ
มันมีก็โอ้โห ขอบใจมาก
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้โหแป๊บเดียวเหล็กได้มา 12ก้อนมีทอสอีกโอ้โหทอสตอนนี้จนอยู่เลย
ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ
ขุดมา
คุณ
ทอสก็ขุด
ได้ทอดด้วยเหรอ
เจอมันอยู่กองเดียวกับไอ้นี่เหล็ก
โอ้โห เดี๋ยวผมจะขอแบบพักเครื่อง พักเสียงแป๊บนึงนะ <sighs> โอเคพักละ
ทอสไม่เหมือนกองอื่นอะทอสที่ผมเจออะ
มัน
พูดเลยว่าทอสกองนี้ผมมันน้อยมากอะ
เดี๋ยวนี้มันโชคดีเนาะ
ทอสจริงๆน้อยมันก็ดีนะทอสอะ
รู้
ขี้เกียจขุด
แต่ถ้าเกิดเรารวยท็อตแล้วนะครับ และบางที
เราไม่อยากเจอท็อตเลยด้วยซ้ำอะ
มันรำคาญท็อตนะครับ ตอนนั้นผมเคยเล่นแบบอยู่ดี
ใช่
โอ้ยรู้สึกเบื่อท็อตแล้ว
เจอแต่ท็อตเจอแต่ท็อตเจอแต่ท็อต
เจอแต่ท็อต ดูคุณเนวมาพูดเลยครับ
ก็ผมพูดเร็วบ่ได้ พูดเร็วแล้วมันแบบอะไร
อย่างเช่นยักษ์ยักษ์ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ ใหญ่ไล่
ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์เล็ก
เนี่ยอันเนี้ยคำเนี้ยคนอื่นเขาพูดไม่ค่อยได้เลยครับ
แต่ทำไมไอ้นี่โฆษณาเขาพูดได้ มีแต่คน
ยักษ์ใหญ่ย่ายักษ์เย็กยักษ์เย็กย่าใหญ่ย่าใหญ่
ยักษ์เล็กและยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ย่ายักษ์เย็ก
เอ้า
เฮ้ยมันจะกลายเป็นใหญ่ใหญ่ย่ายักษ์เย็ก เฮ้ยใหญ่ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์
เฮ้ย มันอาจจะกลายเป็นใหญ่ใหญ่ ไล่ตาเล็ก
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์ไล่ยักษ์เล็กเย็ด
อะไร
ผมคิด
อะไรอย่างเงี้ย
ผมขุดดง ผมคิดแล้วขุดดิ่งลงมายังไม่ค่อยเจออะไรเลย
แต่ถ้าเกิดครั้งไหนที่ผมผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่า เฮ้ยทำไมถึงเป็นอะไรอย่างนั้นก็ผมก็ไม่ว่านะครับ ถ้าเกิดแบบ
มาบอกว่าคุณจอมหน้าอบังก็ได้นะ
โอ้โหอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเตะหน้าคุณเนมคนแรกเลยนะครับ <laughs>
Pickaxe ผมจะพังแล้วเนี่ย
อุตส่าห์ตกแต่งบ้านให้เนี่ย ผมปิดมอดไว้อยู่
โอ้ pickaxe จะพังอยู่แล้วเนี่ย
แต่ผมปิดมอดไว้อยู่ คุณจะได้ยินเสียงแมงมุมได้ไง
จริงเงียบไปเลย
ก็เลยไม่มีหนทางไปหาถ้ำแล้ว
ขุดดิ่งลงมานี่ยังไม่เจออะไรเลยอะคุณ
เดี๋ยวเผลอๆก็ไปเจอ diamond เจอ redstone เจอ lapis เจออะไรก็หลายอย่าง
ผมยังไม่เจออะไรเลยเนี่ย
แต่ถ้าเกิดเจอ diamond ก็โชคดีนะ
โอ้ เออเนี่ยเมื่อไหร่จะเจอ
เพราะอะไรไหม
diamond เนี่ย pickaxe จะพัง ไม่น่าพูดเลย
จะพูดทำไม เมื่อไหร่จะเจอ diamond เนี่ยพี่อาจจะ
โอ้โห cobblestone นี่บุโหบานเลย
จริงดิ โอ้โห
ทาง
คุณ
ของขุดเองคนเดียวโคตรใหญ่อะ
เฮ้ยแต่ผม cobblestone มั่งดิ ขอ cobblestone มั่งได้ปะ
โอ้ หินผมมีตั้งเยอะ
ได้ไหม
เออท็อตมีอีกเหรอ โอ้ท็อตได้ต้อง11อัน
ฮะ
โคตรน้อยเลย
ท็อตคุณมีเยอะ
มีแค่11อันเอง
จริง
หมายถึงท็อตที่แบบยังไม่ได้เอาแปรรูปอะ
ผมเห็นชื่อคุณเนมด้วยกำลังเดินมา
ใช่ไงกำลังขึ้นในตอนเนี้ย
จริงสิ
ทางขึ้นอยู่ไหนเว้ย
โอ้ย โอ้ย บางครั้งผมก็เสียงเบามั่ง เสียงดังมั่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ
ทาง
ไม่ต้องสนอะไร
คุณทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
ทางขึ้น
คุณก็หาเองสิ
เจอแล้ว
มาซบ
นี่เราขุดมานิดเดียวเองนะคุณรู้ตัวปะเนี่ย
แต่ถ้าเกิดบางครั้งผมก็จะรีวิวมอดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้
ใช่
พยายามหามอดมาให้นะครับ
โอ้โหบ้านโคตรสวยเลยอะคุณ
ผมแค่เพิ่มหินลงไปเฉยๆ
เออสวยดีสวยดี คุณตัวที่ผมวาง cobblestone ผิด
ไม่เป็นไร
วางให้
วางแล้ว เนี่ยต้นไม้ที่ผมปลูกไว้โตแล้ว
หรอ
โตมาต้นหนึ่ง
โอ้
ก็ดูสวยดีนะ
เออ แต่ในบ้านต้องขุดอีกอะ
เอ้ย เปลี่ยนใจแล้ว เน้นสวยดีกว่า
อือฮะ
เปลี่ยนจากเน้นไม่สวย เน้นสวยดีกว่า ด้านหน้านี้ก็เอาเป็น แบบคุณเนมกี่ช่องนะ 1 2 3 4 ก็ 1
เฮ้ยทำไมไม้ในห้องคุณจอมีอะหล่น ทำไมไม้ในห้องคุณจอมีหล่น
อ๋อ ผมขุดเอง
เอ้า
1 2 3 4 โอเค ต่อมาอีก 2
โอ้ของผมจะพังหมดแล้วเนี่ย แต่ผมเก็บไม้นะ
คุณเอาไปได้เลย แต่คุณต้องแลกกับหิน64อัน
โอเคตามใจโอเคตามไปคุณผมขอยืมเตาเผาคุณหน่อยนะ
อืม
ตอนนี้ผมกำลังย่างเหล็กอยู่
อืม
คุณต้องการอะไรไหมผมจะได้ย่างให้
ไม่อะ สิ่งที่ผมต้องการเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนจุดของประตูกันให้มันตรงกับประตูผม มันจะได้แบบดูแบบสวยงามผมบอก จริงๆตอนแรกผมบอกว่าจะไม่เน้นสวยใช่ไหม แล้วเดี๋ยวคราวนี้เราก็จะเปลี่ยนจาก cobblestone ทุกฝั่งเลยกลายเป็นกระจกนะครับ
คุณลองมาดูอะไรในเตาเผาดิ คุณลองมาดูอะไรในเตาเผากันดิในห้องคุณอะเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมไป
เข้ามายัง
แป๊บนึง ปิดประตูล่องหน มา ทำไมเหรอคุณเผาอะไรให้ นี่ตามที่ผมสัญญาคุณเอาไป
คุณลองเข้าไปดูด้านในไอ้นี่ดิด้านในเตาเผาอะ
ตามที่ผมสัญญาคุณเอาไปก่อน
คุณลอง กดเข้าไปในเตาเผากันดิเร็ว
ก็บอกว่า รอแป๊บนึง
งั้นเดี๋ยวขอพักคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ
แบตเตอรี่คุณเหลือน้อยเหรอ
ใช่
งั้นคุณออกก็ได้ไม่เป็นไร
ฮะงั้นเดี๋ยว
เราจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก็ได้นะครับ
part หน้าก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็พอ
พักหน้าเจอกันนะครับ
ใช่แค่นี้นะครับ
แต่เดี๋ยวขอปลูกข้าว จบท้ายนะ
ไตไต
โอ้โหจบท้ายได้ดีมาก
ไตไต
เดดีเดดีเด ดีเด
คุณทำอะไรกับข้าวอ่ะ
ฮะ
คุณทำอะไรกับข้าว
ก็คุณผู้ชมดูไง
เห็นไหมข้าวชัดเจนเหลือเกิน
โอ้โห ใครมองไม่ชัดนะครับนี่ครับ
ถ้าใครตามไม่ดีต้องมองอย่างนี้
มอง
งั้น
อันนี้คือมุมมองใหม่ของ Minecraft นะครับ
ตาวัวโคตรเละ
หน้าโคตรเฉยอะหน้าโคตรเฉยอะ
ตาวัวตาวัว
ไปไหนไปไหน
ตาวัวโคตรโคตรไอ้นี่แบบตาเละอ่ะ งั้นจบกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะจบคลิปได้สวยๆดีกว่าขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
See you next time.